สวัสดีค่ะ รถหรูสไตล์ผู้บริหารนะคะ รถ Toyota Camry 2.2 เกียร์ออโต้น้ำมันล้วนนะคะ ทรงสวยๆค่ะ ราคาเพียง 87,000 บาทนะคะ คันนี้ ราคาถูกสุดๆเลยนะคะ พร้อมใช้งานด้วยค่ะ ดูรอบๆคันกันก่อนนะคะ 87,000 บาทนะคะ คุ้มไหมคะทุกท่าน ซื้อไปขายยังได้กำไรเลยนะคะ ราคานี้เนาะ บอดี้เดิมบางค่ะ สีสันสวยทั้งคันนะคะ แต่เจ้าของเปลี่ยนเครื่องมานะคะ ก็แจ้งลงเล่มแล้วค่ะ เน้นใช้งานเองนะคะ ก็คือไปใช้งานได้ยาวๆเลยค่ะ เปลี่ยนเครื่องมาก็จะไม่ถูกใจพ่อค้ากันนะคะ แต่คนใช้เองนี่เรียกกันได้ว่าคุ้มค่าเลยนะคะ เพราะว่าลงเครื่องมาใหม่ก็เครื่องยนต์แน่นๆอยู่แล้วนะคะ ใช้งานกันได้ยาวๆไปเลยค่ะ แอร์เย็นภาษีพรบเพิ่งขาดสนใจสามารถเจรจาต่อรองได้เลยนะคะ ราคานี้ยังต่อได้อีกนะคะ ได้เกียร์ออโต้ด้วยนะคะ สีสันก็เดิมบาง ท่านใดสนใจคันนี้นะคะ ไปดูรถได้ที่ไร่ขิงจังหวัดนครปฐม ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือต้องการเจรจาต่อรองราคานะคะ สามารถติดต่อผู้ขายได้เลยค่ะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้นะคะ ท่านใดที่หาเบอร์โทรไม่เจอนะคะ แนะนำให้กดชื่อคลิปได้เลยค่ะ รายละเอียดพร้อมเบอร์ติดต่อต่างๆ จะเด้งขึ้นมาให้ท่านได้ชมกันนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอลาไปก่อนค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ